ครับก็ สบายดี อาจารย์บุญเฮง ศรีหนาถนะครับเป็น ห้องอธิการบดี ฝ่ายอย่างครับฝ่าย พัวพันต่างประเทศนะครับ เป็นห้องอธิการบดี เอาผู้อำนวยการครับ ท่านอาจารย์ ชมจันทร์บุญพันนีนะครับเป็น คณบดี คณบดีคณะวิทยาศาสตร์นะครับผมขอใส่ภาษากลางนะครับ ภาษากลางระหว่างกรุงเทพกับเวียงจันทน์อันนั้นขอใส่ภาษาอีสาน ฟังรู้เรื่องปะครับ ภาษาอีสานฟังรู้เรื่องปะครับ มาจากจุฬาภาษาอีสานฟังรู้เรื่องปะครับ บ้านผมอยู่ขอนแก่น นะครับอันนั้นก็เคยมาเวียงจันทน์ 2-3 เทื่อแต่ส่วนใหญ่ก็สิมาเที่ยวนะครับบ่ได้เคยเข้ามาในมหาวิทยาลัยจักเทื่อนะครับพอได้เข้ามาเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกนะครับก็ ขอบคุณ นะครับที่ให้การต้อนรับพวกเฮาอย่าง อบอุ่นนะครับแล้วก็ได้ฟังท่านอาจารย์ ว่าให้ฟังเรื่องของ มหาวิทยาลัยแห่งชาตินะครับก็เห็น ความเหมือนความคล้ายคลึงระหว่าง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับ มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เป็นมหาวิทยาลัย แรกของประเทศนะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ฟังมาในรถก็เห็นไกลมันบอกให้ฟังว่า นักเรียนจังอยู่เวียงจันทน์นี่ก็บอกว่า มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเป็นมหาวิทยาลัยที่นักเรียนจากที่เขาหลายที่สุดนะครับจังอยู่กรุงเทพจังอยู่ประเทศไทยเราก็เชื่อว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เป็นที่หนึ่งที่นักเรียนจะเข้าไปเรียนนะครับ ฟังที่ท่านอาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าฮู้ว่าพวกเฮาตามท่านหรือบ่ท่านที่มาจากกรุงเทพก็คือว่าที่นี่ ให้ความสำคัญของ นักเรียน ที่เป็นผู้หญิงตกลงมาจากกรุงเทพฟังฮู้เรื่องว่านี่ <laughs> นะครับ เห็นความคล้ายคลึงบ่ครับว่าอยู่นี่ผู้นำมหาวิทยาลัยนะครับท่านผู้อำนวยการคณบดีก็เป็นผู้หญิง คล้ายกับประเทศไทยบ่ครับเฮากับมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิง นะครับแล้วจะนี่เห็นท่านให้ความสำคัญกับผู้หญิงแม้กระทั่งกราฟตัวเลขขึ้นเห็นบอกว่ามีนักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ยังมีนักเรียน ผู้หญิงเท่าไหร่ นะครับ อาจารย์พูดว่าฮอดทั้งจุฬาว่าเฮามีความเป็นนานาชาตินั่นก็เป็น ทิศทางเป็นนโยบายของทางมหาวิทยาลัยนะครับที่พยายามที่จะ ผลักดันให้มหาวิทยาลัยมีมาตรฐานในระดับ สากลนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญ ที่สุดและก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากๆได้ก็คือว่า ท่านจะต้องหาจุด พอดีระหว่าง ความเป็นนานาชาติกับความเป็น พื้นถิ่นกับความเป็นตัวตนของพวกเรานะครับ ที่ได้เข้ามาที่ได้ไปเห็น ส่วนที่ทั้ง ประเทศลาวทั้งมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวทำได้ดีก็คือการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอนุรักษ์ความเป็น เชื้อชาติอนุรักษ์ความเป็นเฮาไว้ได้อย่างดีนะครับซึ่ง ต่างๆพวกนี้เป็นสิ่งที่ พวกเฮาทั้งที่มาจากประเทศไทยที่จะต้องมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่ามีวิธีการเฮ็ดจังไดที่จะดูแลตรงนั้นเพราะว่าถ้าเฮาปล่อยให้ศิลปะวัฒนธรรมของตะวันตกเข้ามานะครับยังบ่ได้มีขอบมีเขตบ่มีการหยุดยั้ง ถ้าเฮาต้องสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยหรือความเป็นลาวของเฮาคิดว่าอันนั้นคงจะเป็นทิศทางที่คิดว่าถูกต้องนะครับพวกนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่เฮาจะต้องมา เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ตกลงมาจากกรุงเทพฟังรู้เรื่องบ่นี่ ทางของเขาฟังรู้เรื่องบ่ครับ <laughs> ครับกับ จุฬาเองตอนนี้ มหาวิทยาลัยมีอายุ90เท่าไหร่พอ96 97 ปีนะครับเขาจะครบ100 ปีในอีก3 ปีกว่าข้างหน้า แต่ในเขาก็เตรียมตัวว่า จากนี้ไปนะครับ เราสิปรับตัวแล้วก็มีทิศทางเป็นยังไง เรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศอันนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะนั้น ก็คิดว่ามื้อนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่มีความสัมพันธ์นะครับจริงๆเมื่อกี้ก็เห็นท่านอาจารย์คือเห็นแล้วล่ะว่าเป็น ความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวก็มีชื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่แต่ว่านั่นอาจจะยังบ่ทันหลากหลายเพียงพอนะครับเพราะนั้นมื้อนี้ก็ น่าจะเป็นจุด แรกที่จะเป็นเริ่มต้นที่ดีที่จะเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาวิทยาลัยนะครับให้แน่นแฟ้นให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นะครับ เห็นอาจารย์มี นโยบายเรื่อง1อย่างก่อน163 นะครับ ก็ คิดว่าถ้าจังใดถ้าคิดว่าทั้งจุฬาลงกรณ์นะครับน่าจะเป็น มหาวิทยาลัยหนึ่งที่น่าจะมีความร่วมมือเห็นอาจารย์มีตัวเลขของอาจารย์ที่จบปริญญาเอกและต่างๆนะครับน่าจะมีความร่วมมือกันในการที่จะทำงานวิจัยร่วมกันหรือก็อาจจะมีนักเรียนหรือมีอาจารย์ที่มีวุฒิปริญญาโทไปเรียนปริญญาเอกยังอยู่ที่จุฬานะครับ จุฬาเอง มีอาจารย์อยู่ 3,000 กว่าคน นะครับ มีนิสิตนักศึกษาอยู่ 40,000 นะครับประมาณ 40,000 ครึ่งหนึ่งจะเป็นปริญญาโทปริญญาเอกนะครับครึ่งหนึ่งจะเป็น ปริญญาตรี นะครับ ของคณะวิทยาศาสตร์เอง ของจุฬาเนี่ยมีอยู่สัก20กว่าคณะนะครับเสียดายว่าได้เอา PowerPoint ขึ้นให้อาจารย์เบิ่งนะครับ ก็มีทั้งหมดก็20กว่าคณะแล้วก็มีสถาบันวิจัยอีกเป็น10กว่าแห่งนะครับที่จุฬา ของคณะวิทยาศาสตร์เอง มี14ภาควิชานะครับเฉพาะคณะวิทยาศาสตร์มีอาจารย์อยู่420กว่าคน นะครับ เกือบจะทั้งหมดมั้งตอนนี้ได้80หรือ 90% ก็เป็นปริญญาเอกกันนะครับดังนั้น ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับทั้ง ท่านผู้อำนวยการท่าน คณบดีแล้วก็คณาจารย์นะครับที่มาให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นมื้อนี้นะครับเราก็จะได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับของเราที่มานี่ส่วนใหญ่นะครับเมื่อสักครู่ท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะครับก็ได้ถามคำถามไปนะครับ ส่วนใหญ่ที่มานี่ก็จะเป็น ของเราจะมีสองคิดว่าคือกันนะมั้งครับว่าก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นสายอาจารย์ก็จะดูแลเรื่องวิชาการเรื่องวิจัยนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นเข้าใจคำว่าสายปฏิบัติการหรือสายสนับสนุนนะครับซึ่งที่มีหน้าที่ก็คือดูแลจัดการความเป็นระเบียบเรียบร้อยดูแลการเงินการคลังอย่างต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ส่วนหนึ่งก็คือจะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในส่วนที่เป็นการสนับสนุนนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิ ดูว่ามีเรื่องการวิจัยเรื่องการร่วมมือเฮ็ดจังไดสิเพิ่ม ให้มันหลายขึ้นจากมื้อนี้ไปนะครับครับผมก็ขออนุญาต ไปแค่นี้ละกันนะครับก็ขอบคุณหลายๆอีกเทื่อนึงแล้วก็คิดว่าจากนี้ไปคงสิมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ